พอเปิดไฟแล้วเห็นชมพู ใสเลยครับ เปิดไฟแล้วเห็นชมพูใสนะครับ พลอยเพทายชมพูนะครับ ดูด้านข้าง นะครับ ดูตรงกลางนะครับ ก็จะออกมาทรง กลมๆตุ้มๆนะครับ ลักษณะนี้สวยงามมากนะครับ สวยงามมากจริงๆนะครับ พลอยเพทายชมพูเม็ดนี้ ต่อไปหายากนะครับหายากจริงๆนะครับ เราก็เลยเน้นๆให้ดูหลายๆภาพ เพื่อท่านจะได้เปรียบเทียบ นะครับ พลอยเม็ดนี้ ไม่ได้เจอง่ายๆนะครับ ไม่ได้เจอง่ายๆท่านจะเอาเม็ดขนาดนี้อีก ถ้าซื้อไปแล้วก็คงจะสั่งยากนะครับ เราหาให้ท่านไม่ได้หรอกครับถ้า ขายไปแล้วจะหาอีกนะครับสนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง นะครับ